สวัสดีค่ะแพรวนะคะ กลับมาพบกับแพรวอีกแล้วนะคะ หลังจากที่ห่างหายไปนานมากก็ นั่นแหละหวังว่าทุกคนจะคิดถึงกันนะคะ วันนี้นะคะเราก็เอาเรื่องของ TCAS 65 ของรามนะคะ มาฝากกันว่า ยังไงอะไรยังไงใช่ไหมทุกคนก็สงสัยว่า TCAS ของรามอ่ะมันคืออะไรมันเหมือนกับแบบมหาลัยอื่นๆไหมอะไรอย่างนี้แล้วแบบมีคณะไหนเข้าร่วมบ้าง ไม่เข้าร่วมบ้าง แล้วต้องใช้อะไรบ้างในการที่จะเข้าใช่ไหมก็นั่นแหละ ทุกคนก็น่าจะรู้แหละว่ามันเป็นยังไงใช่ไหมก็เราก็จะมาให้ข้อมูลประมาณว่าเนี่ยมอรามเขามีกี่รอบแล้วเปิดรับรอบไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละเนาะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ เราก็ต้องเกริ่นก่อนใช่ไหมว่ามันเป็นมายังไงก็คือ ในคณะต่างๆของมอรามอ่ะคือบางคนก็ทักมาถามเราว่าพี่คะแล้วคณะนี้มันได้เข้าระบบ TCAS ไหมอันนี้ได้เข้าไหมแล้วคณะนี้ต้องใช้คะแนนอะไรบ้างนั่นแหละเราก็เลยไปหาข้อมูลมาให้กับทุกคน ในมอรามนะคะ คณะที่เข้าร่วมระบบ TCAS นะคะ ก็จะมีทั้งหมด 6 คณะด้วยกันคณะแรกนะคะ ก็จะเป็นคณะวิศวกรรมศาสตร์นะคะ มีทั้งหมด 5 สาขาที่เข้าร่วมด้วยกัน ก็จะมีวิศวกรรมอุตสาหกรรม วิศวกรรมโยธา วิศวกรรมพลังงาน วิศวกรรมสิ่งแวดล้อม แล้วก็วิศวกรรมคอมพิวเตอร์ ทั้ง 5 สาขานี้นะคะ เกณฑ์รับสมัครก็คือใช้เกรด 100%นะคะ แล้วก็ คุณสมบัติของคนที่สมัครใช่ไหมก็จะเป็นแบบใช้วุฒิม.6 เทียบเท่าม.6 ปวส ปวช อะไรเงี้ยก็สมัครเข้าได้ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะทิ้งรายละเอียดต่างๆนะคะ อยู่ไว้ด้านล่างเนาะก็จะเป็นลิงก์ของคณะ แล้วก็เข้าไปอ่านดูก็ได้เผื่อแบบว่าฟังแล้วไม่เข้าใจอะไรอย่างนี้ นั่นแหละ แล้วก็เปิดรับทั้งหมด 3 รอบนะคะ ก็จะมีรอบ 1 2 3 ก็คือรอบ port รอบโควต้าแล้วก็รอบ admission รอบ4ไม่ได้เปิดรับนะคะ ก็นั่นแหละ คณะต่อไปนะคะ ก็จะเป็นคณะสื่อสารมวลชน อย่างที่เรารู้ว่าก่อนหน้านั้นสื่อสารมวลชนก็คือมีแค่หนึ่งสาขาก็คือสาขาสื่อสารมวลชนเลย แล้วก็เขาน่าจะเพิ่งมาเปิดเพิ่มมั้งแบบว่าเปิดเป็นสาขาภาพยนตร์และภาพนิ่งนะคะ อันนี้จะเป็นเข้าระบบ TCAS ด้วย ในสื่อสารมวลชนเนี่ยจะมีหนึ่งสาขาที่เข้าก็คือภาพยนตร์และภาพนิ่งนะคะ สื่อสารมวลชนไม่ได้เข้า เข้าแค่สาขาเดียวนะ แล้วก็เกณฑ์รับสมัครนะคะ ก็จะเป็นเกรด 100%เหมือนกัน แล้วก็คุณสมบัติก็คือเทียบเท่าหลักสูตรของนานาชาติอะไรนี้ก็ได้ หลักสูตรแกนกลางม.6 ทั่วไป หรือแบบหลักสูตรปวส ปวช แล้วก็ ระบบเทียบเท่า GED เองก็ได้เหมือนกัน ได้หมดเลย ได้ทุกหลักสูตร ถึงไหนแล้วเมื่อกี้เปิดรับ 3 รอบเหมือนกันนะคะ เหมือนกับวิศวะก็คือรอบ 1 2 3นั่นแหละ แล้วก็รายละเอียดต่างๆ เราก็จะทิ้งเป็นลิงก์ของคณะไว้ด้านล่างนะคะ ก็ต่อไปก็จะเป็นคณะที่ 3 คณะที่ 3 ก็จะเป็นคณะศิลปกรรมศาสตร์นะคะ ก็ศิลปกรรมก็จะมีหลายสาขาเหมือนกัน แต่ว่าที่เข้าร่วมนะคะ ก็จะมีแค่ 1 สาขาก็คือสาขาดนตรีสากลนะคะ ที่เข้าร่วมระบบ TCAS เกณฑ์การรับสมัครนะคะ ก็จะเป็นเกรด 100% เหมือนกัน แล้วก็รับทุกหลักสูตรนะคะ คุณสมบัติก็คือจบทุกหลักสูตรนั่นแหละแบบหลักสูตรก็คือจะมีอะไรอะพวกที่เราเคยพูดไปของก็คือเหมือนของสื่อสารมวลชนเลย รับเหมือนกันเลย เปิด 3 รอบเหมือนกันทุกอย่างนั่นแหละคำนวณด้วยคะแนนก็คือคำนวณด้วยเกรด 100% นะคะ โอเค อันนี้3คณะนี้จะเป็นเบาๆ ต่อไปเราจะเริ่ม advance ขึ้น เราก็เป็นเริ่มต้นที่คณะที่ 4 กันเลยนะคะ ก็คือคณะสาธารณสุขศาสตร์นะคะ ก็มี 1 สาขาที่เข้าร่วมก็จะเป็นสาขาสาธาเลยนั่นแหละ ก็จะเปิดทั้งหมด 3 รอบนะคะ ก็จะมีรอบ 1 2 3 ก็คือรอบ portfolio รอบโควต้าแล้วก็รอบ admission นะคะ คณะนี้เขาก็กำหนดเกณฑ์ก็คือเกรดขั้นต่ำนะคะ ต้อง 2.5 แล้วก็คือถ้าเกรดต่ำกว่า 2.5 ก็คือจะไม่ได้นะคะ ต้อง 2.5 ขึ้นไปน่าจะเป็นเกรด 6 เทอมนั่นแหละ แล้วก็เกณฑ์การคำนวณคะแนนนะคะ ในการรับเข้าคณะนี้ก็จะเป็นใช้คะแนน9วิชาสามัญนะคะ ก็จะมีอิงคณิต ชีวะ แล้วก็เคมี นั่นแหละส่วนรายละเอียดต่างๆเราก็จะทิ้งไว้ใต้ลิงก์ด้านล่างนะคะ ส่วน9สามัญน่าจะ อิงน่าจะ 30% แล้วก็อิง 30 คณิต 20 เคมี 25 แล้วก็ชีวะอีก 25% ก็จะ 100 พอดีนั่นแหละ ต่อไปก็จะเป็นคณะที่ 5 ก็คือคณะทัศนมาตรศาสตร์นะคะ ก็ถ้าทุกคนแบบเดินผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นป้ายเขาติดไว้ว่าคณะทัศนมาตรศาสตร์นะคะ แต่เราก็ยังไม่เคยเข้าไปเหมือนกันว่าคณะเขาเป็นยังไงนั่นแหละ แต่ว่าเห็นข้างนอกแล้วคือใหม่มากเลยอะคืออิจฉา ก็คณะนี้นะคะเป็นหลักสูตร 6 ปี เกณฑ์ในการรับสมัครของเขามันก็จะ up level จาก 4 คณะที่เราพูดไปเมื่อกี้ใช่ไหมก็ เขาก็จะเปิดรับสมัครทั้งหมด 3 รอบเหมือนกัน ก็คือมีรอบแรกเป็นรอบ port รอบ โควต้าแล้วก็ admission ซึ่งทั้ง 3 รอบนี้คือรับไม่เหมือนกันเลย เกณฑ์ไม่เหมือนกันเลยสักรอบนะคะ นั่นแหละเราก็ใช้ความจำนิดนึงในการที่จะจำข้อมูลมาให้กับทุกคนรู้ รอบแรกนะคะ รอบ portfolio นะคะ รอบนี้เกณฑ์มันก็จะยากหน่อย ก็คือยังไงล่ะ ก็คืออายุห้ามเกิน 20 ปี เกรดห้ามต่ำกว่า 3.25 แล้วก็เฉพาะ คนที่จบม.6 มานะคะ ไม่ว่าจะเป็นม.6 จาก ระบบการศึกษาทั่วไปก็คือที่เราเรียนแหละ ระบบแกนกลางหรือว่าจะเป็นระบบนานาชาติ ได้เฉพาะคนที่จบม.6 นะคะ เทียบเท่าไม่ได้ แล้วก็ปวส ปวช อะไรก็ไม่ได้ เฉพาะคนจบม.6 เท่านั้น เกณฑ์ในการคำนวณคะแนนของเขานะคะ ก็จะเป็นเกรดเฉลี่ย 6 เทอม 25% แล้วก็เกรดของคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ แล้วก็เกรดภาษาต่างประเทศอีก 75% อันนี้คือเกณฑ์ในการคำนวณของเขา ต่อไปนะคะก็จะเป็นรอบ 2 ก็จะเป็นรอบโควต้า รอบโควต้านะคะ เกณฑ์ของเขาก็จะยังไงเรียกว่ายังไงอะก็จะอาจจะสบายกว่ารอบแรกนิดหน่อยก็คือ รอบแรกเขาไม่เกิน 20 รอบนี้อายุไม่เกิน 30 ปีนะคะ แล้วก็เกรดตั้งแต่ 2.75 ขึ้นไปส่วนวิชาเกณฑ์ในการคำนวณคะแนนต่างๆอะไรเงี้ย พวกเกรดเฉลี่ย 6 เทอม แล้วก็ เกรดคณิตวิทย์แล้วก็ภาษาต่างประเทศอันเนี้ยเหมือนกันรอบ 3 รอบนี้จะ advance ที่สุดนั่นแหละ แต่ว่าเราจำไม่ได้เพราะมันเยอะมาก เกณฑ์ในการรับแบบเยอะมากๆๆๆเราก็เลยต้องอ่านให้ทุกคนฟังนะคะ ถ้าไหน <laughs> เราก็เตรียมมาเรียบร้อย เราก็ต้องไปหาข้อมูลมาใช่ไหม รอบนี้เขาบอกว่า เหมือนรับเฉพาะหลักสูตรม.6 แล้วก็นานาชาตินะคะ แกนกลางแล้วก็นานาชาติเท่านั้น ไม่รับเทียบเท่า ไม่รับอาชีวะ แล้วก็ไม่รับกศน.ในนี้เขาก็บอกว่าลำดับขั้นต่ำในการเลือกสาขาก็คือลำดับที่ 7 อายุไม่เกิน 21 ปี แล้วก็คะแนนเกรดเนี่ย 6 เทอมห้ามต่ำกว่า 2.5 คะแนนรวมขั้นต่ำ 20 แล้วก็ความถนัดทางวิทยาศาสตร์ก็คือ PAT 2ใช่ไหม 90 แล้วก็คะแนนขั้นต่ำของวิชาใดวิชาหนึ่ง ระหว่างความถนัดทางวิทยาศาสตร์ก็คือ PAT 2อีก 90 ก็นั่นแหละเยอะเวอร์ แล้วก็การคำนวณคะแนนเขาบอกอีกว่า เกรดเฉลี่ยการคำนวณคะแนนการเรียนรู้คณิตศาสตร์และวิทยาศาสตร์แล้วก็ภาษาต่างประเทศเนี่ย 20% GAT อีก 20% แล้วก็ PAT 2อีก 20% แล้วก็วิชาสามัญอังกฤษ 8% คณิต 8% ฟิสิกส์ 8% เคมี 8% แล้วก็ชีวะอีก 8% นะคะ ก็นั่นแหละ หลักสูตร 6 ปีนะคะทุกคน รอบนี้มันก็จะยากนิดนึงนะคะ เพราะว่าเกณฑ์มันก็จะเยอะๆหน่อย ยังไงทุกคนก็ขอให้ติดตั้งแต่รอบ 2 หรือว่ารอบ 1 แล้วนะคะ <laughs> เพราะรอบนี้มันยากมาก แล้วก็ถ้าใคร มั่นใจตัวเองอยู่แล้วยังไงก็ได้แน่นอน สู้ๆนะคะ ต่อไปก็จะเป็นคณะที่ 6 เราก็มาที่คณะสุดท้ายกันนะคะ ก็คือคณะวิทยาศาสตร์นะคะ คณะวิทย์ก็อยู่มานานมากแล้ว แล้วก็เขาน่าจะเปิดสาขาเพิ่ม แล้วก็เข้าร่วมระบบ TCAS ด้วย คณะนี้ก็เกณฑ์ก็เยอะเหมือนกัน เพราะว่ามันน่าจะยาก เราก็คิดว่ามันยาก <laughs> เพราะว่าเราเป็นคนที่ไม่เก่งวิทยาศาสตร์เลย เราก็คิดว่ามันยากสำหรับคนที่เก่งก็อาจจะคิดว่ามันง่าย มันมีทั้งหมด 4 สาขานะคะ ที่เข้าร่วมระบบ TCAS ส่วนสาขาอื่นที่เราไม่ได้พูดถึงนะคะ ก็คือรับสมัครตามปกติเลย โอเคนะ ทุกคนห้ามสับสนนะเราอาจจะพูดสับสน แต่ทุกคนก็ห้ามสับสนนะคะ ก็มีทั้งหมด 4 สาขานะคะ สาขาแรกก็จะเป็นสาขาแพทย์แผนไทยนะคะ หลักสูตรภาษาไทยภาคพิเศษนะคะ ก็ สาขานี้จะเปิดรับแค่รอบเดียวก็คือรอบที่ 3 ก็คือรอบ admission ใช่ไหม นั่นแหละ เกณฑ์ในการรับสมัครของเขาก็คือ ต้องเป็นคนที่จบม.6 แล้วก็หลักสูตรแกนกลางนะคะ หลักสูตรปกติทั่วไป แล้วก็คนที่จบกศน.มา หรือว่าอาชีวะอะไรอย่างงี้ก็ได้ แต่ว่าเขาจะไม่รับคนที่จบหลักสูตรนานาชาติมา หรือว่าสอบเทียบ GED มา อันนี้เขาไม่รับนั่นแหละ ก็ เกณฑ์ในการคำนวณคะแนนนะคะ ก็จะเป็นเกรดเฉลี่ย 100%เลย แล้วก็เท่าที่เราไปหาข้อมูลมาก็คือไม่มีแบบว่ากำหนดว่าเกรดขั้นต่ำเท่าไหร่นะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาขาที่2นะคะ ก็คือ สาขารังสีเทคนิคนะคะ ภาคพิเศษนั่นแหละ สาขานี้ก็น่าจะคล้ายๆกับสาขาที่แล้วที่เราพูดไปนะคะ ก็เปิดแค่รอบ 3 รอบเดียวก็คือรอบ admission นะคะ รอบนี้ก็จะพิเศษขึ้นมาอีกก็คือจะรับเฉพาะคนที่จบม.6 หลักสูตรแกนกลางเท่านั้น นานาชาติไม่ได้ อาชีวะไม่ได้กศนไม่ได้ GED ไม่ได้ รับเฉพาะคนที่จบม.6 เท่านั้น เกณฑ์ในการรับสมัครก็คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร เกณฑ์ที่เขาใช้คำนวณคะแนนในการแบบเข้าเรียนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือไม่ได้กำหนดเกรดขั้นต่ำนะว่าจะต้องแบบมีเกรดเท่าไหร่ เขาแค่กำหนดประมาณว่าวิชาสามัญ GAT 100%แล้วก็ PAT 2นั่นแหละแค่นี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นสาขาที่ 3 ก็คือสาขาวัสดุศาสตร์ สาขานี้จะเปิดเป็นภาคปกตินะคะ รับทั้งหมด 3 รอบก็คือรอบ 1 2 3 รอบ 1 กับรอบ 2 เนี่ย รับทุกหลักสูตรแล้วก็ ใช้เขาเรียกว่าอะไรใช้เกรดเฉลี่ย 100%เลยเรา แล้วก็รอบ 3 <laughs> รอบ 3 นะคะจะเป็นรอบ admission อย่างนี้ใช่ไหมก็ รอบนี้ก็จะยากขึ้นมาอีกก็รอบที่แล้วก็จะเป็นใช้ GAT ใช้ PAT 1 PAT 2แล้วก็วิชาสามัญส่วน เกณฑ์ในการรับสมัครก็จะเป็นรับทุกหลักสูตรเลยนะคะ แล้วก็สาขาที่ 4 นะคะ ก็จะเป็นสาขาสุดท้ายของวันนี้ก็คือจะเป็นสาขาเคมีเครื่องสำอางและผลิตภัณฑ์ธรรมชาตินะคะ สาขานี้นะคะ เปิดสอนเป็นหลักสูตรปกตินะคะ ภาคปกติทั้งหมดจะเปิดทั้งหมด 3เขาเรียกว่า 3 รอบ 1 2 3 รอบ 1 กับรอบ 2 เนี่ย เขาจะรับเกรดเฉลี่ย 100%เลย แล้วก็เขาเรียกว่าไง ไม่รับหลักสูตรอาชีวะนะคะ เทียบเท่าได้ นานาชาติได้ม.6 อะไรเงี้ยได้กศนก็ได้ แต่ว่าไม่รับอาชีวะ ก็รอบ 3 จะเป็นรอบ admission รอบนี้ก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกจากที่เราพูดน่าจะคล้ายๆสาขาที่แล้วแหละนะคะ ก็จะเป็น รับเป็น GAT PAT 1 PAT 2แล้วก็คะแนนรวมวิชาสามัญน่าจะนั่นแหละ เกณฑ์ก็เหมือนกันก็คือไม่รับหลักสูตรอาชีวะ หมดแล้วสำหรับวันนี้นะคะ ที่เราจะพูดเกี่ยวกับ TCAS ของราม ถ้าใครที่ไม่เข้าใจหรือว่าฟังเราไม่ทันหรือว่าเราพูดแบบตรงไหนแบบผิดพลาดไปก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ ก็ เพื่อเราบางทีเราก็ไม่ได้อ่านบ้างอ่านบ้าง เพราะว่าช่วงนี้ไม่ค่อยว่างเท่าไหร่ก็ขอให้ทุกคนเห็นใจนะคะ ถ้ามีคำถามก็ไปถามได้ที่ IG อะไรอย่างนี้ แล้วก็ตอบทุกคนแน่นอนนะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ